บริษัทเอกชนยอมยกเลิกการเข้าปรับพื้นที่ชั่วคราวในที่ดินข้อพิพาทกับชาวเลหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะครับหลังเมื่อช่วงเช้าพยายามเข้าไปปรับพื้นที่ทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันถึงสองครั้งครับ ชาวเลหาดราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตยังเฝ้าสังเกตการบริเวณที่ดินข้อพิพาทเส้นทางเข้าบาไลป้องกันไม่ให้คนงานบริษัทบารอนเวิลด์เทรดจำกัดนำรถแบ็คโฮเข้าปรับพื้นที่ หลังบริษัทอ้างว่าที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทและให้คนงานเข้าปรับพื้นที่เมื่อช่วงเช้า ทำให้ชาวเลหาดราไวย์ออกมาขัดขวางและเกิดการเผชิญหน้าสองครั้ง เจ้าหน้าที่ปกครองตำรวจและทหารต้องเข้าควบคุมสถานการณ์ป้องกันเหตุบานปลาย นายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์เปิดเผยว่าหลังเข้าพูดคุยกับคนงานบริษัทบารอนขณะนี้บริษัทยอมนำรถแบ็คโฮออกจากพื้นที่และยุติการปรับพื้นที่ชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเผชิญหน้า ทำให้สถานการณ์ขณะนี้เริ่มคลี่คลายเหลือเพียงชาวบ้านบางส่วนที่ยังเฝ้าพื้นที่เส้นทางเพื่อป้องกันไม่ให้คนงานนั้นลักลอบเข้าปรับพื้นที่อีกครับ